สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ วันนี้นะคะมีมีรถนะคะ มีรถเก๋งนะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นรถ เอส ยู วี ก็ได้ รถเก๋งก็ได้เนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถบ้านสวยๆสภาพดีๆราคาถูกๆนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาดูมาชมกันได้ สอบถามข้อมูลกันได้นะคะ ที่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่วันเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่สองโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปดูรถกันนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราก่อนนิดนึงเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกเลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ของเรา S I S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสอง สินชัยสอง สาขาขอนแก่นของเราเนาะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ดูไม่ชัดเนาะ เห็นไม่ชัดนะคะ อยู่บนหน้าจอของเราก็มีนะคะ วิ่งอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือว่าฝากเบอร์ตามด้วยชื่อนะคะ แจ้งมาทาง inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับไปเนาะ เราไปดูรถกันเลยนะคะสำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Toyota Innova นะคะ Toyota Innova คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ปี ศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้เป็นปี ศูนย์แปด ค่ะ สีดำสีสวยมาก สีเงาเลยนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กอย่างดีนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหน เอส ยู วี เล็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นรถใหญ่กันวันนี้นะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เตรียมตัวแคปรูปแคปหน้าจอส่งเข้า inbox สอบถามข้อมูลเราได้เลยสำหรับ Toyota Innova คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เป็นเกียร์ manual นะคะ ปี ศูนย์แปด ค่ะ ราคาปกตินะคะ หน้าเต็นท์เราขายกันอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ วันนี้จัดราคาพิเศษกันไปเลยนะคะสำหรับภายในรถของเราตัวนี้แอร์แอร์วิทยุเครื่องเสียงพร้อมใช้งานนะคะ ระบบทุกอย่างพร้อมใช้งานใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนมองหารถ เอส ยู วี เล็กๆนะคะ ตัวนี้คุ้มค่านะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่าจาก สองแสนหกหมื่น นะคะ ฟังราคากันให้ดีๆเลย เหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จาก สองแสนหกหมื่น ลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตัวนี้สเกิร์ตข้างเนาะ สเกิร์ตรอบคันเลยสนใจ Toyota Innova คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เป็นเกียร์ manual ปี ศูนย์แปด ราคาเหลือเพียง สองแสนสองหมื่ เก้าพันเก้าร้อย ลดพิเศษสำหรับสมาชิกแฟนเพจของเราลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะใครสนใจแจ้งราคานี้มาได้เลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะแจ้งเบอร์มาทาง inbox เราได้เลยเราไปดูคันที่สองนะคะ สำหรับคันที่สองนะคะตัวนี้เป็น Isuzu Mu เซเว่น นะคะตัวนี้เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบ นะคะตัวนี้จากราคาปกติ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ให้ราคาพิเศษจริงๆนะคะลดไปเลย สองหมื่น บาทจากสอง จาก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย ค่ะตัวนี้เหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะสวยมากรถ เอส ยู วี นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนมองหารถครอบครัวใหญ่ๆนะคะตัวนี้เลยเหมาะเลยใส่ล้อตัวนี้ล้อแม็กอย่างสวยเลยนะคะล้อแม็กนะคะสำหรับภายในรถนะคะสวยมากคุ้มค่าคุ้มราคาและที่สำคัญเครื่องยนต์เครื่องช่วงล่างแน่นมากรับประกันคุณภาพค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับตัวนี้ปี สองพัน ปี สองพันสิบ นะคะสำหรับ Isuzu Mu เซเว่น คันนี้เนาะเราไปดูภายในรถกันเลยนะคะสำหรับภายในรถตัวนี้นะคะคอนโซลลายไม้ตัวนี้มีจอ Navigator นะคะเป็นตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาได้เลยที่สำคัญตัวนี้เป็นเบาะหนังเบาะหนังสีครีมเลยนะคะสวยมากนะคะ นี่เลยนะคะเบาะปรับตัวนี้นะคะตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะที่สำคัญนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย กว่าบาทค่ะผ่อนยาวถึงแปดสิบสี่งวดด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจตัวนี้นะคะช่องตัวนี้เป็นเบาะหลังนะคะตัวนี้สามารถปรับแอร์อุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าสนใจเป็น Isuzu Mu เซเว่น คันนี้สวยและคุ้มค่าจริงๆนะคะเจ็ดที่นั่งใหญ่ๆนะคะเหลือเพียงนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คันนี้ให้พิเศษจริงๆลดไปแล้ว สองหมื่น บาทจากปกติ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะผ่อนยาว แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย กว่าบาทค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจเป็น Isuzu Mu เซเว่น คันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะเครื่องยนต์เครื่องช่วงล่างนะคะสภาพแน่นเครื่องแน่นค่ะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแคปรูปแคปหน้าจอทาง inbox เราได้เลยค่ะใครสนใจเป็น Isuzu Mu เซเว่น คันนี้เนาะเราไปดูคันสุดท้ายนะคะสำหรับคันสุดท้ายวันนี้นะคะวันนี้เราจัดมาให้นะคะรถใหญ่ๆราคาถูกๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันสุดท้ายวันนี้เป็น Honda Accord นะคะตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันสี่ เป็นเกียร์ออโต้ปี ศูนย์แปด เครื่องตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะสวยมากเลยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแคปรูปแคปหน้าจอคันที่ลูกค้าสนใจแจ้งมาทาง inbox พร้อมข้อมูลพร้อม ข้อความสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นเกียร์ ราคาจากปกติ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ลดแล้วลดอีกลดให้ สามหมื่น บาทเลยค่ะ วันนี้วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นลดให้ไปเลย สามหมื่น บาท จากปกติ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ใครสนใจรีบๆกันเลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ บอกเลยหลังจบไลฟ์สดนี้สายด่วนนะคะ รีบๆกันเลยนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้เราไปดูภายในรถกันเลยสำหรับภายในรถของเราตัวนี้พวงมาลัย multifunction มีจอ Navigator นะคะ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้คอนโซลลายไม้สวยมากจอ Navi นะคะ ตัวนี้นะคะมี cruise control ด้วยเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะนี่เลยนะคะ สภาพเดิมๆเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ เบาะหนังเบาะหนังสวยมาก เบาะหนังเดิมๆก็เบาะและที่สำคัญนะคะเบาะปรับไฟฟ้า ไฟฟ้าทั้งคันค่ะ คันนี้บอกเลยสวยมากคุ้มค่าสุดๆนะคะ คุ้มค่าจริงๆนะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันสามารถเปิดม่านหลังม่านข้างได้นะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมัลตินะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหน สนใจนะคะ ตัวนี้ Airbag ของเราทั้งหมดอยู่ที่ แปด ใบนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้ค่ะ สวยมาก ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้จริงๆค่ะ Honda Accord ค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เกียร์ออโต้ด้วย Airbag ทั้งหมดอยู่ที่ แปด ใบนะคะสำหรับ Honda Accord ของเรานะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หลังจบไลฟ์นี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือฝากเบอร์ทิ้งข้อความไว้ได้นะคะทาง inbox เลย เดี๋ยวแอดมินเราไล่ตอบให้ทุกคนเลยนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอรถที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์มีมาให้ดู สาม คันนะคะรถใหญ่ทั้ง สาม คันเลย และที่สำคัญราคาราคาแตะต้องได้ราคารถพิเศษจริงๆนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้เลย เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า นะคะ ไอ ดี Line S I S I N C H A I ค่ะ ตามด้วยเลขสองนะคะ สินชัยสอง สาขาขอนแก่นของเราเนาะหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ของเราเข้ามาก็ได้เนาะฝากเบอร์ตามด้วยชื่อเข้ามาทาง inbox ได้เลยนะคะ สนใจแบบไหนรุ่นไหนกันอยู่รถเก๋งรถกระบะ หรือว่าอยากได้กระบะตอนเดียวไปประกอบกิจการส่วนตัวก็ได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรกลัวออกรถไม่ได้ใช่ไหมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามเราได้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์มีมาให้ดู สาม คัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หลังจากจบไลฟ์นี้รีบๆโทรเข้ามากันเลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ เพราะว่าราคาวันนี้เราลดพิเศษจริงๆ เพิ่งแจ้งราคาไลฟ์สดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ลดไปเลยคันละ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจเนาะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ